ณ เอกภพไร้ขอบเขต อัญมณีแห่งจิตใจได้ถูกหลอมรวมขึ้น โดยเทพผู้ปกครองทั้งสามอาณาจักร Divine ดินแดนอรุณสีทองโปรยละอองฝันเหนือทะเลเมฆ ดินแดนแห่งนี้ เอเลเซียคอยบันดาลความหวังแรกอันอบอุ่นให้กับหัวใจของเหล่ามนุษย์ บอกถึงสัญญาณแห่งความหวัง ว่าตราบใดที่ยังฝันได้ ท้องฟ้าก็ไม่เคยมีขอบเขต แต่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะไปถึงฝันได้อย่างราบรื่นนัก ลึกลงไปใต้ผืนดิน อาณาจักรอินเฟอร์นัลที่ที่เปลวเพลิงคำรามไม่เคยหยุด เสียงร้องโอดครวญสะท้อนกึกก้องไปทั่วใต้พิภพ เทพไคราออสผู้ถือดาบเพลิงจ้องมองเราทุกฝีก้าว คอยเผาเงาในใจให้เผยความกลัว ความโกรธ และการล้มเหลว แต่ทว่าจากเถ้าถ่านแห่งความเจ็บปวดเหล่านั้น ก่อให้เกิดประกายกล้า สอนให้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เหนือเส้นแบ่งระหว่างสองดินแดน The Mortal อาณาจักรแห่งเหตุและผล เทพโซฟิออนคอยทอดสายตาเหนือเหล่าหมอกไม้ ถักทอเส้นทางชีวิตของเหล่ามนุษย์ให้สมดุลระหว่างความฝันกับความจริง ที่พาเราเติบโตและเข้าใจหัวใจของตัวเองได้มากขึ้น มนุษย์ที่สมบูรณ์แบบไม่ได้หมายถึงจิตใจที่ไร้บาดแผล แต่คือจิตใจที่พร้อมโอบกอดบาดแผลของตนเอง และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับมัน